สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายทวีศักดิ์ พรหมคุณ
ดิฉันนางสาวกุลพัฒน์คำสุขค่ะ ปัจจุบันพวกเรากำลังศึกษาอยู่ที่สาขาวิชาการศึกษาพิเศษและภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
เพราะโอกาสทางการศึกษาคือหนทางสู่อนาคต
ถ้าคุณรักในด้านการสอนการศึกษาพิเศษ และอยากเก่งในด้านภาษาไทยไปพร้อมกัน อยากเป็นครู อาจารย์ นักวิชาการทางด้านการศึกษาพิเศษ หรือคนพิการ นักวิชาการทางด้านภาษาไทย นักวิชาชีพในสถานประกอบการเกี่ยวกับการจัดการศึกษาพิเศษ หรือคนพิการ หรือจะประกอบธุรกิจส่วนตัวในด้านการศึกษาพิเศษ หรือคนพิการ
มาเปลี่ยนความถนัดให้กลายเป็นอาชีพ เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริง
ที่นี่ สาขาวิชาการศึกษาพิเศษและภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ผลิตครูการศึกษาพิเศษที่มีคุณภาพ มีความรู้ คู่คุณธรรม สามารถบูรณาการความรู้ทางด้านการศึกษาพิเศษและภาษาไทย ทักษะ เจตคติ คุณธรรม และจริยธรรมแห่งวิชาชีพ ไปสู่การจัดการศึกษาและพัฒนาครู ให้เป็นคนดี มีสติปัญญา มีความสามารถ และอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมอย่างมีความสุข รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง และสามารถเผชิญปัญหาหรือวิกฤตได้ด้วยสติปัญญา
เรามีหลักสูตรที่เข้มข้น ทันสมัย มีการปรับตัวให้เข้ากับยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เป็นหลักสูตรพิเศษของนักวิชาชีพเฉพาะด้านการศึกษา ที่นำความรู้ไปพัฒนาบริการช่วยเหลือชุมชน และสังคมในด้านการสอน สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการปฏิบัติงาน ให้สอดคล้องกับสภาพสังคม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจของประเทศ สอนด้วยเนื้อหาที่กว้างขวาง และครอบคลุมหลากหลายสายอาชีพ อาทิเช่น อาชีพครูการศึกษาพิเศษ ครูผู้สอนเด็กพิการ ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษา จนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครูหรือบุคลากรที่ปฏิบัติงานในหน่วยงาน หรือองค์กรที่ให้บริการด้านการศึกษาพิเศษ หรือคนพิการ นักวิชาการทางด้านการศึกษาพิเศษ หรือคนพิการ นักวิชาการทางด้านภาษาไทย หรือจะประกอบธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับด้านการศึกษาเป็นต้นครับ
การจัดการศึกษาให้กับผู้พิการหรือเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยปัจจุบันได้ให้ความสำคัญกับเด็กกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้น จะเห็นได้จากการกำหนดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ ทั้งการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ดังนั้นจะเห็นว่าครูการศึกษาพิเศษมีบทบาทสำคัญในการจัดการศึกษาให้กับเด็กพิการดังกล่าว เพื่อให้เขาสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างเต็มศักยภาพสาขาของเรามีเทคโนโลยีการสอนที่ทันสมัย พร้อมรองรับนวัตกรรมใหม่ๆในอนาคต มีอาจารย์ผู้มากประสบการณ์ พร้อมให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำกับนักศึกษาทุกคน
สาขาของเรามีระบบรุ่นพี่รุ่นน้องที่คอยให้คำแนะนำความช่วยเหลือเปรียบเสมือนดั่งครอบครัวครับ ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมาย ความถนัด ความฝัน หรือ passion อะไร
เราเปลี่ยนให้กลายเป็นจริงได้
มุ่งหน้าสู่อนาคตไปพร้อมกับเรา สาขาวิชาการศึกษาพิเศษและภาษาไทย
สาขาวิชาการศึกษาพิเศษและภาษาไทย คณะครุศาสตร์
คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ
มหาสารคาม
มหาสารคาม